นอกจากนี้ยังมีอีกหลายประเด็นที่สำคัญให้ติดตามในรอบรั้วกทมครับ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับและกระทรวงวัฒนธรรมเปิดโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณลุมพินีสถานประเทศเนปาลครั้งที่ 3 โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์หรือสมเด็จเกี่ยวอุปเสโนเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์ซึ่งประเทศไทยก็ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการมรดกโลกให้เป็นผู้ดำเนินการเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเปิดรับบริจาคเงินผ่านธนาคารไทยพาณิชย์บัญชีออมทรัพย์สาขาลาดพร้าวซอย 10 เลขที่ 047-255 916-4 ครับ